สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเบลล่าจะมารีวิวของเล่น
ของเล่นนะครับ สวยจังเลย ซื้อมาจากไหนเนี่ย
ให้พ่อซื้อให้
โอ้ไหนดูสิ โอ้โห เป็นอะไรอ่ะ เป็นห้องครัวเหรอ
ใช
โอ้
่
น้องโบวี่มานั่งตรงนี้ด้วยค่ะ โอ้โหโบวี่มีของเล่นเหมือนกันไหม อันนี้ของโบวี่เหรอ
ของโบวี่เป็นสีชมพูค่ะ
โอ้โห
ของโบวี่เป็นของหนูของโบวี่เป็นสีชมพูของหนูเป็นสีแดงค่ะ
สองอันเลย เดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกันนะครับ
ค่ะ แต่หนูไปแกะไม่เป็น
น้องเบลแกะเลย
หนูแกะไม่เป็น
ไหนดูซิแกะเป็นไหม อันนี้ของโบวี่ใช่ไหม
หนูแกะไม่ได้
เดี๋ยวแกะทีละอันนะคะ
อะ
มา ดูซิ เดี๋ยวดูก่อน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันจะมีเขาเอาไว้เขามีตะกร้าด้วย
อ๋อนี่ไงลูก kitchen ไง ห้องครัว ดูนะครับ
เขามีตะกร้ามาให้ด้วยเขา
ห้องครัวนะครับ มีอะไรกันบ้างเลย มาแกะกันดูสิ
มีตะกร้าด้วยค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะ
แล้วก็มีเตาแก๊สด้วยค่ะเพราะเขามีอะไรอีกให้อ่ะ
ฮะ
เขามีเตาแก๊สมาให้
มีเตาแก๊ส มีหม้อหุงข้าว
ใช่แล้วก็มีมีดด้วย
มี โอ้ มีตู้อบด้วย มาดูกัน เดี๋ยวพ่อจะแกะให้แล้ว
มีที่ล้างมือด้วยอ่ะพ่อ
โอเค นั่งรอก่อนนะบุ้ยไปนั่งข้างพี่เบลเร็ว
<laughs> พ่อเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
พ่อสวยมากเลยอ่ะ
ดูสิแกะยังไง แป๊บหนึ่งนะครับ มานี่มีสติกเกอร์อยู่
พ่อข้างหลัง พ่อข้างหลังแกะยัง
กำลังแกะอยู่ครับ
พ่อหนูชอบมาก
น้องโบวี่รอก่อนนะ เดี๋ยวแกะให้อันนึงนะครับ
แกะของหนูก่อนแล้วค่อยแกะของวี
นี่คืออันนึงนะนึงนะ แกะยากเลยนะโอ้ยหัวเราะเลย <laughs> ฮะหัวเราะโอ้ยหัวเราะได้อย่างนี้หรือยัง
ยัง
ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ก็มีเดี๋ยวแกะก่อนนะ
ฝั่งก็มี
แปะสกอตเทปไว้อ่ะหนูแน่นเลย
โอ้แน่นเลยอ่ะพ่อ
ดูสิพ่อแกะก่อน
พ่อตรงนี้ก็มี พ่อสกอตเทปก็มี
แกะสกอตเทปให้ได้ก่อน
พ่อเขาจะมีอันแล้วเขามีช้อนส้อมแล้วก็มีแล้วก็ที่อันนี้มาให้ด้วยแล้วเขาก็มีตะกร้ามาให้ด้วยอ่ะ
ข้างหน้านี่ก็มี เขาแปะสกอตเทปไว้โอ้ย แกะยากจัง
แต่อันนี้มันไม่ใช่ของจริงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะคะนี่มันของจริงนะคะ
หมดแล้วมั้ง มาดูนะคะไปเล่าเธอไปหน่อยค่ะ นี่นะ เดี๋ยวมาดูซิว่ามีอะไรบ้าง
แนะนำอุปกรณ์กันเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อน
แนะนำอุปกรณ์กันเสร็จแล้ว
ฝั่งนี้อันหนึ่งดึงขึ้นดึงขึ้น โอ้โห ดึงขึ้นได้ไหม
ว้ายนี่ของพี่เอง
อ้าว อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่ตะกร้า ตะกร้าใส่ของ
โอ๊ย แกะไม่
อันนี้ หม้อหุงข้าว อันนี้คืออะไร โอ้มีเตาแก๊สด้วย แล้วก็เป็นอะไรอ่ะ ดูสิเบล อันนี้เป็นเตาแก๊สที่ทำกับข้าวนะ แล้วนี่เป็นอะไรอะคะ
ก็ต้อง
อันนี้คืออะไรไหนดูสิให้พ่อดูก่อน
ไม่เปิด
ตู้เย็นหรือเปล่า โอ้ ตู้เย็นตั้งงี้นี่ โอเค ของเบลล่าครบแล้วครับ โอเคไหม
แค่ของโบวี่ยังไม่ครบค่ะ
อ้าว นี่มีตัวอะไรอ่ะ อ้าว นี่มันฝาขวดนมนี่เหรอ <laughs> โอเค ทีนี้เรามาดูของโบวี่นะคะ โอ้โห โบวี่เป็นอะไรเอ่ย โบวี่เป็นกระเป๋าใส่ของเล่น เราจะมาแกะกันเลยนะครับ
ตู้เย็นได้ด้วย
ของโบวี่แกะง่าย ฉีกกระดาษก็หลุดแล้ว <laughs> ดูหน้าดิ คนดีแกง
เพราะขาข้างบนมันจะเปิดได้ด้วยนะคะ
อ้าเอ๋ เอาแล้วเอาแล้ว
แต่ข้างบนเปิดไม่ได้นะคะแต่ข้างล่างเปิดได้นะคะ
เอาแล้วนะครับ วุ่นวายแล้ว วิ นี่ไง ได้ละอึ๊บ อึ๊บ
เอาไปแช่ตู้เย็น
อึ๊บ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 
ไปล้างก่อน
โบวี่ได้ยัง
จ้า
ยิ้มก่อน ยิ้มแล้วเหรอ เอามาเร็ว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  เอามาเร็ว
เฮ้ยอย่ามานะ
เอาเร็วเอาเร็วดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมาเร็ว ดึงกระดาษดิ มาแล้วมาดูนะครับ กล่องพิเศษของโบวี่มีอะไรบ้าง ต้องเปิดออกมาตรงนี้
เดี๋ยวแกะให้
เปิดมาปุ้ง เปิดมาโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอาโบวี่ดูดิ
พ่อของหนูหลุดเลยนะ
โอ้โหเป็นพวกไอ้นี่เลยเครื่องไดผมอะไรอ่ะ ของโบวี่อ่ะพี่ไว้แกะให้หน่อยนะครับ โอเคนะครับ ของเล่นเด็กก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ยดูดิ เทมาเลยโอ้โหมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมดเลย อันนี้ของโบวี่นะครับ จะเป็นพวก เครื่องแต่งหน้าทำผมนะครับส่วนของพี่เบลจะเป็น
มีกระจก
แม่ครัวใช่ไหมไว้ทำกับข้าวใช่ไหม
มีกระจกด้วย
มีกระจกด้วยครับโอ้ยเอาโบวี่ส่องหน้าหน่อย โอ้โหสวยไหม โอ้โห
เอาไปใส่ในตู้เย็น ไปแช่ก่อน
เรียบร้อยละสองพี่น้องจอมป่วนนะครับเบลล่าโบวี่ โอเคงั้นแค่นี้นะ โอเคไหม
ค่ะ
โบวี่ bye bye ก่อนค่ะ โบวี่ bye bye เอาเบลล่า เบลล่าฝากช่องเร็ว
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
bye bye เบลล่า bye bye โบวี่ bye bye แล้ว